สาม ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ โดยให้ปิดรูปวรรณยุกต์ ออกเสียงคำเดิม แล้วออกเสียงวรรณยุกต์ อ่านครบคำดังนี้ ขาเอกข่า ข่า ขาเอกข่า ส่า สาเอกส่า ค่า ขาโทค่า ท่า ถาโทท่า ห้า หาโทห้า ขี่ ขีเอกขี่ ถี่ ถีเอกถี่ สี่ สีเอกสี่ ถ่อ ถอเอกถ่อ ส่อ สอเอกส่อ ขู่ ขูเอกขู่ สู่ สูเอกสู่ สู้ สูโทสู้ ไข่ ไขเอกไข่ ใส่ ไสเอกใส่ ให้ ไหโทให้ ไข้ ไขโทไข้ เข่า เขาเอกเข่า เห่า เหาเอกเห่า ข้อ ขอโทข้อ ห่อ หอเอกห่อ ถั่ว ถัวเอกถั่ว เข้า เขาโทเข้า เถาถั่ว ถอเอาเถา ถออัวถัวเอกถั่ว เถาถั่ว หัวเข่า หออัวหัว ขอเอาเขาเอกเข่า หัวเข่า เข้าถ้ำ ขอเอาเขาโทเข้า ถออำถำโทถ้ำ เข้าถ้ำ งูเห่า งออูงู หอเอาเหาเอกเห่า งูเห่า เข้าสู้ ขอเอาเขาโทเข้า สออูสูโทสู้ เข้าสู้ สู่ขอ สออูสูเอกสู่ ขออขอ สู่ขอ มีถ่อ มออีมี ถออถอเอกถ่อ มีถ่อ ไส้ไก่ สอไอไสโทไส้ กอไอไกเอกไก่ ไส้ไก่ ไข่ไก่ ขอไอไขเอกไข่ กอไอไกเอกไก่ ไข่ไก่ ใส่ตู้ สอไอไสเอกใส่ ตออูตูโทตู้ ใส่ตู้ ใส่ไส้ สอไอไสเอกใส่ สอไอไสโทไส้ ใส่ไส้ ไข้ป่า ขอไอไขโทไข้ ปออาปาเอกป่า ไข้ป่า ข้าเจ้า ขออาขาโทข้า จอเอาเจาโทเจ้า ข้าเจ้า เต้าหู้ ตอเอาเตาโทเต้า หออูหูโทฮู้ เต้าหู้ มีไข้ มออีมี ขอไอไขโทไข้ มีไข้ ใส่ใจ สอไอไสเอกใส่ จอไอใจ ใส่ใจ เข้า ไป เอา ยา ทาเข่า ให้ เขา ที